นี่ครับมาเรียนกับน้องครับน้องเขามาขอเมียอยู่บ้านนะฮะ นี่ครับน้องนุกสุดหล่อครับแฮงนงไง
หัดเฮ็ดแนวกินเดี๋ยวนี้เมีย
แม่นมาขอเมียแล้วต้องหาเฮ็ดกับเขาเลย
บ่เอา
ดังไฟก่อนครับขั้นแรก มาจากเมืองกรุงอีกแล้วครับทำงานกรุงเทพ กลับมาได้หนูตัวบักใหญ่เลยเอิ้นอ้ายให้มา จัดการให้ เดี๋ยวจะเป็นคนครัวคนปรุงให้น้องเขาดังไฟครับตอนนี้ เอาแซ่บๆเลยมื้อนี้เฮ็ดเองเลยมื้อนี้ โชว์ฝีมือของมัน แอดมินของเล่นกินเที่ยวสิโชว์เองครับมื้อนี้ ว่าเบิ่งไว้เบิดก่อน นี่ครับ หนูตัวใหญ่
เฮ็ดเวียกเขาล้างถ้วยอยู่นะ
หลากหลายงานหลายเพื่อนไม่ค่อยว่างอารมณ์บุญดี
เฮ็ดเวียกเนาะ
เฮ็ดเวียกมันเฮ็ดเวียก วันนี้เราจะออมหนูครับ
เอาตอนนี้นะ
นี่ครับเจ้าของบ้าน
บ่คือเฮาเด้
อยากย่างบอกโยมอ่ะ น้องบีมจัดเองครับวันนี้ทำแดดหนู
หัวบ้านเนี่ยได้ปะ
ยังได้ก็ได้เพราะแต่ให้เป็นชิ้นเป็นชิ้น โอ้หนูตัวใหญ่มันผมเล่นนี่ผมมีผิดเล่นนี่ คิดฮอดฟันอย่างนี่ฮอดคิดเด้
เพราะว่าดีเพิ่นเฮ็ดหลายแต่ว่าอ้อยมันส่งไว้โพด
แต่ว่าเขาสิเฝ้ามาอยู่ว่าแกอยู่เฮ็ดให้นี่โอ้ย
คักขนาดบ่
เด็กตัวล่ะตอนไปใส่
แบบตัว
แปดตัวปาดที่โท
เฮ็ดบ่เป็นเด้
โอ้ฝีมือบัดนี้เฮ็ดบ่เป็น ทหารเดียวสิมามื้อใดล่ะทหารเดียว
เฮ็ดแล้วว่าอาทิตย์หน้า
อีกอาทิตย์นึงว่าซั่น
โอ้
เอาเนาะ
ฝึกเสร็จแล้วจ้ะเดือนนึง
บ่โดดแน่เนาะคือไปคราวเดียวนึงเนาะเดี๋ยวเบิ่งคือไปแป๊บเดียวเพราะว่า10
ครับเดี๋ยว
เดือนแป๊บเดียว นะเอาชิ้นใหญ่ๆเลย
แป๊บเดียวอยู่เอา
เอาเนาะ
แม่นอยู่ <laughs>
โอ้ยหอยเว้ย
แม่นดีๆเนี่ยลองเบิ่งตัว ลองกันได้นั่นล่ะ ได้ประสบการณ์ชีวิต
ลองเบิ่งติ
ออกมาก็ได้การได้ล่ะ
อืม นี่ช่วงอยู่กินตำปลาบ่ว่าหยัง
มีตะไคร้ ชีผักบัว ปลาร้าครับ
นก
แต่พวกเขามีเขาจะทุบออกน้องเขาบ่ได้อยู่บ้านนั่นเดียวครับเพิ่งกลับมา
เบิ่งไปเฮาจัก
บ่ค่อยครบ แบบเครื่องครัวแต่ว่าเครื่องปรุงเขาครบครับ จะทุบออก เทียมแล้วก็พริก นี่เดี๋ยวเทียมหลายแล้ว
เนี่ยมันบ้านนี่
นี่ครับใครยังบ่เคยว่าวิธีอ่อมหนูเฮ็ดให้เบิ่งแหน่ผมเฮ็ดหลายคลิปอยู่แต่ว่าคนถึงมาเบิ่งใหม่นี่ฮะเราเห็น ลองเบิ่งคลิปนี้นะครับนี่สับหนูแล้วแล้วก็นี่ครับ หอมบัวเอาหัวมันใส่ก่อนขั้นแรก ถ้ามีกระเทียมก็ตำแต่พริกก็ได้ครับง่ายๆแต่มีกระเทียมก็ใส่นำ
คันบ่ตำก็ทุบ
บ่ตำเราก็ทุบเอาตอนนี้ เราจะคั่วให้มันหอมๆเหลืองๆใส่ข้าวคั่วแล้วก็ไปคั่ว ใส่ตะไคร้นำครับ ใช่หรอวะ
แล้ว
ครับ บ่มีโคกครับทุบเอาครับพริกกับกระเทียม โชว์ฝีมือเองครับมื้อนี้ <laughs> แต่ก่อนลูกมือเยอะครับแล้วมื้อนี้อยากโชว์มื้อนี้ก็มีน้องๆเขาเฮ็ดให้คือเก่า ใส่วัตถุดิบเข้าไว้เยอะๆอ่อมหนูครับ พยายามให้กล้องนิ่งๆอย่าให้มันสั่น พกบ่มีครับน้องเขาบ่ได้อยู่บ้านก็เลย ทำพก ทำได้คือเก่า โอเคครับ
เรียบร้อยครับ
เดี๋ยวนี้มีเนื้อหนูแล้วก็ตะไคร้กับหัวหอม ใส่ลงไปครับ แล้วก็พริกกระเทียม ปรุงรสครับ ชูรสครับ หลายเลยแซ่บ อันนี้น้ำปลาแดก เอาน้ำปลามาลูก น้ำปลาหน่อยนึงครับจังเติมได้เค็มเค็ม ใส่พริกผงจักหน่อยนะครับมันจัง สีแดง แล้วขัวนิดนึง มันหอม เกลือดิ เดี๋ยวมีบ่ ผมมีมาใส่กัน โอเคครับเอาน้ำมาใส่หน่อยหรือไป ใหม่หม้อ นี่ครับหนูสูตรทำเองครับโอ้ยมีจิบจิบมาเด่นน้ำพร้อม เอาพริกสีเขียวมาใส่จักสี่หาหน่วยนะ เดี๋ยวรอให้ไฟมันเหนียวครับเดี๋ยวไปปรุงเพิ่มพริก
ย่อแล้วบ่
ใส่ลูกโดดลงมาครับ ได้สีเขียว นี่ละพอแล้ว มาเติมความสีสันให้มันแดงๆหน่อยครับ น้ำ
น้ำ
หนังไปนิดนึงครับ ขัวมันหอมๆเหลืองๆไปนิดนึง ยอด เนาะทาย
อื้อหืออื้อหือ
ต้องใจเย็นขัวหนูนี่
เบิ่งอันควันต่ำหน้ากล้องเจ้านี่ชัดแจ๋วเลย
ครับออกไปเรื่อยๆ ให้หนูมัน สู้ฝีมือเองครับมื้อนี้ แซ่บแน่นอนน้องต้องติดใจแน่นอนเลย ครับ น้องที่ร่วมเพจกันมาแต่แรกๆครับเราไปทำงานกรุงเทพเพิ่งกลับมา ขัวหนูเมนูแรกๆของเล่นกินเที่ยวกันนี้นะครับ ชิมนำกัน ขัวมันหอมๆเหลืองๆ ขัวไปเรื่อย บรรยากาศชายโสดครับมีแฟนได้คน
ไปกับบ่มี
<laughs> ก็ขอเมียมีอะไรอย่างงี้
บ่คิวกลับเลยติ
เมนูหากินยากนะ
โอ้ยกลับมาบ้านนี่กินอ่อมหนูนี่สุดยอด
น้ำไม่ใช่เล็ก เดี๋ยวไม่หยอดกันเจ้าคนนี้
แข็งนะ เดี๋ยวก่อนมันแห้งกว่านี้ก่อน
อืม
บ่ต้องใส่อีกแล้วบ่ต้องใส่อีกแล้วเอาใส่น้ำใหญ่เลย ละเดี๋ยวเปิดไว้ไหมเดี๋ยวสูงขาวๆไหม
อันนี้บ่
อันนี้เดี๋ยวนี้ จังบ่หนัก เปิดน้ำลงไปแล้วก็เตรียมใส่ผักแล้ว
เบิดนิดนึง
ชิมมังกรเทียมเข้มเนาะต้อง โชว์ฝีมือเองเลยรอบนี้เป็นไง
ของแท้เนาะ
โอ้หนูมันดีดิ หัวหนูต้องใจเย็นหัวมันเหลืองก่อน
เอาก็เอาครับปลาด้านหน้าด้านในก็ดีครับ เป็นใจได้ปลาดุกไว้อยู่ไว้เป็นนะครับปลาดุกมากันนะครับปลาดุกนะครับ โลละ60 บาทนะครับ2 โล 100ครับปลาดุกนะครับ เดินเอาก็เอากันด้านหน้าด้านในก็ดีครับมากันครับปลาดุกนะครับ
น้ำยังไง
มันบ่อยาก
เปิดกล้องทางหน่อยไหม ปวดเราออก แต่เขาอ่อนอยู่
บ่นะ
นี่อัน เอากล้องมาเอากล้องไหนมาถ่ายลงเบิ่งกันนะโชว์ตอนมันแห้งพอดีซ้ำนี่ครับ เหมือนบรรยากาศขัวนี่ล่ะ ต้องขัวมันประมาณซ้ำนี้ครับอีกแหมๆอีกเล็กน้อยเติมน้ำลงไปประเทศนี้ ว่าสุกแล้วขัวมันโดนแล้ว มาชมรสชาติฝีมือผมครับวันนี้
กลิ่นเริ่มมาแล้วหอมแล้ว
มันแหมก่อน เติมน้ำได้ไหม ใส่น้ำพออุจุครับที่นี่ครับ อมหนูต้องใส่หลายครับน้ำเดี๋ยวมันจะแสบ อีกนิดนึง พอครับ ถ้าเดือดประเทศนี้จบ
เดี๋ยวใส่ผักตักใส่ถ้วย
โอเค รอเดือดครับ เห็นไหม
บ่รู้คือกัน
ครับเมนู บ้านๆหากินยาก
บ่รู้คือกัน อยู่เรือน
โอเคครับเตรียมใส่ผักเดือดก่อน มาชิมรสจบ นี่ครับ แต่มันจิกลวงน้ำอยู่ด้วยนี่ก็ใส่ผักไปชั่วดีอยู่นี่ ใส่ผักเลยครับ
บ่เหลือแต่ที่นี่
ผักชีต้นหอมครับเราบ่เน้นขมมื้อนี้ เอาแบบบ้านๆแบบธรรมชาติมีหยังเราก็ใส่ง่ายๆ หนูมันโตน้อยเด้นี่โอ้สุดยอดเลยล่ะนี่ กลับมื้อใดล่ะหนูกลับมื้อใดล่ะ
12
12มื้อนี้วันที่10บ่
10
2มื้อเดี๋ยวครับจัดเมนูใหม่อีก พอดีน้ำพอดีซ้ำนี้ อ่อมหนูต้องแบบนี้ล่ะคีบเอาครับซดน้ำมันบ่แม่นอ่อมนะมันเป็นต้ม ลงมือเองครับมื้อนี้ชิมรสชาติ มาชิมมันก่อน นี่ครับออมบรรยากาศออมลงน้ำแบบนี้ จุ ตำขี้หน่อยหัวดูนี่เดี๋ยวเบิ่งนี่ แซ่บ รายการเลยว่ะ โอเค ครับออมหนูตรงแบบนี้สไตล์ผม ข้นๆ หายัง ชิมครับ แจกอาวุธ นี่ครับฝีมือออมหนูมีแต่ไปหาเพื่อนๆให้น้องๆให้เขาเฮ็ดสู่กินแต่มื้อนี้เฮ็ดกิน
ลูกโดดพอดี
ลองฝีมือเองครับมื้อนี้
ที่ฝีมือที่
โชว์ฝีมือเองรสชาติจะเป็นแบบไหน แต่หนูสุดยอดครับหากินยากคักอีหลี
เรื่องที่ไหนนะ แซ่บบ่
ต้องห่วงเลย ลองเบิ่งลองเบิ่งเดี๋ยวให้ผู้อื่นว่าผู้เฮ็ดบ่ต้องเว้านะ
สุดยอดสุดยอด เอาไม่อยู่ เอาไหม
เอาแล้วนะชิมอะไรนะ
บ่กินหนูเด้
มากินหนู
เอาข่อยเมื่อข่อยมากินอยู่เนี่ยมากินหนู
คือจำน้ำอยู่สันมือนะ
กินอยู่มันหิวของมัน
ยามมื้อ
เอาอีกครับอีกครับครับนุก เอางามๆโซ่ๆนี่ ครับออมหนูแซ่บอีหลีขาดแล้วโยงมากิน
บอกกินยังมา
เฮาวัยรุ่นรุ่นใหม่ต้องกินแบบนี้นะรสชาติแบบ
ธรรมชาติออมหนู
แต่ธรรมดามันต้องขมนิดหน่อยก็ได้ มันหอมมันสิหอมมันคือจะออม ออมมันต้องเน้นขมเราอีสานเฮา
ตอนเดียวก็แล้ว
จั่งใดในการห่วย
เริ่ม
พอเป็นอยู่เฮ็ดออมอ่ะ แต่หนูมันได้ใจพร้อมแล้วโตใหญ่โตงามพร้อม เยี่ยมอีหลีว่ะ ขาดเขาบ่ได้เลยล่ะ นะครับออมหนูโอ้ยถึกตัวใหญ่พร้อมครับมื้อนี้ถึกใจอีหลี ชิมครับ
น้องคนสูง
ขอครับนะ
น้องคนต้อยต่ำ
สุดยอด
เด็ดครับ
เยี่ยมครับ เนี่ย คนที่ลิ้นเราเขาเพิ่งกินหนูครับ เราเกิดอยู่บ้านเดียวกันนะครับ
อยู่รัฐเวกัส
รัฐเดียวกัน กินได้กินเอง สไตล์เด็กเที่ยวต้องมีเครื่องดื่มนิดนึงครับ เยี่ยมครับ โอ้ย สุดยอดนี่สิว่า เพราะยังรสชาติเฮ็ดเองมันถึกปากเจ้าของพร้อมมันความหมาย ตามกับรสชาติแบบธรรมชาติพื้นๆเฮานี่ล่ะ
เอิ้นน้องเขาแหน่
กินข้าวเด้อ
นะครับ มาบ้านมาเยี่ยมบ้านต้องกินจังซี่ล่ะหมู่พวกมากินนำครับ เฮ็ดกับแกล้มกับข้าวสู่กันกินบรรยากาศบ้านๆ ความสุขที่สุด คนทางอื่นอิจฉาฉิบหายเลยล่ะ ครับปิ้งหนูอบโพนใส่บ่ต้องเอาถิ่มครับนี่
มื้อนี้คือสิแข่งสตาร์ทแล้วเนาะนักแข่งนี่เนาะ
อืม
ไอ้ย่าน
โอ้ยเฮา บ่ได้
นี่ครับปิ้งอบโพน
ลงเตะบอลลงปีหนึ่งเรียนได้รอบเดียวเนาะ
บ่ต้องเอาหยังถิ่มเลยครับ เลือกกินอันนี้โพนตัวนี้
เดี๋ยวเตียปิ่งอบโพนไหม
นี่แหละมักสิละบ้านเฮาปิ้งอบโพนเขาเอิ้นอู้ฮ้อน
งั้นเดี๋ยวซุมน้องอยู่เดี๋ยวสิกู้คืนแทนเนาะทุกแชมป์เขานั่น
นี่ครับได้กินปิ้งหนูอบโพนครับโดนๆเทื่อ นี่ครับอ้ายเขาเอามาให้สู่กิน ใส่บ่วงได้มื้อละ8โตเนาะเก่งอีหลีฮะโอ้โหขั้นเทพอีหลียอมรับ
เทพเทพ ขั้นเทพ
อันเมนูอ่อมตอนเว้นนี่ก็อ้ายเขาจะเอามาให้ตัวใหญ่ๆนึงนะ
ต้องอยากลอง
เดี๋ยวลองชิมอบโพนมันก่อนนี่ครับอบโพนนี่มากที่สุดเลยนี่คือใส่กับกระเพาะ
แต่มันบ่คือในป่าอ้อยเดะล่ะ
มันปลาอย่างนี้
มันอยู่นำป่ายางแต่มันกินหญ้าแหม
ปลายางบ่ เอาแต่นี่มันก็ได้ซึ่ง
มันบ่
ว่า เอาตับมัน
อืม
มันบ่คืออยู่น้ำมันปลาอ้อยเนาะ
เออป่าอ้อยมันยังโคนมันขาว
กับปลาเพกปลาเพกก็พอกินอยู่
เออโคนออกขาว
แสดงว่าใส่อันนี้พักไว้ก่อนนะครับ
ไปเบิ่ง มันบ่คือกันบ่เฮีย
อีหลีเด้มันขึ้นอยู่ปลาอีหลีถ้าปลาเพกกับปลาอ้อยนี่หวาน
ๆเออมันออกหวานๆ
ยำได้เบิดบ่แม่นปลาอ้อยก็ได้ปลาเขาเฮานี่อยู่นำมัน
กินอ้อยติ
แต่ย้านมันแหงโพดแหมเลย
ปลาแซงปลา ลองชิมแบบนี้ก่อนครับนี่ครับปิ้งหนูอบโพนแต่ว่าเลือกกินได้
ปาดใส่บ่วงได้แปดตัวติ แต่ทางใดเฮียคือหมานแท้
ถ้าถามว่า เมามานี่กินได้เบิดครับถ้ามีแก้วจ้ำนี่กินได้เบิด
คือหมานแท้วะใส่ทางใด
โอ้ยมันฟุกจั่งใดนะเราไปใส่แบบ
นี่ ได้8ตัวเนาะโพดโพด
เห็นแต่บักนกพ่อร้อง
ไป บาท
โพด
อยู่
ที่นี่อั่น
โพดอุบาทเฮ้ย
กลับมาได้ขึ้นอ้อย
ไปยามบ่วงพอดีพอดีเห็น
สุดยอดครับ
ว่าเดี๋ยวถ่ายรูปกันนักล่าหนูว่าซั่น
เนี่ยปิ้งหนูอบโพนครับบรรยากาศสุดยอด
เว้ยอันบักเดียไปยามได้ตัวหนึ่งสองตัวป่ะ ได้สิไปเอามาอีก หกตัว โอ้ มันอยากแก้ป่ะ
มันโพด
คันบ่ถือลักไปว่ามันได้อยู่นะ
มือนึงได้8โตเนาะเกิน
ได้แล้วมื้อเช้านี่ไปขึ้นอ้อยมามึงนะ
ขอชิมอีกครับนี่ครับปิ้งหนูอบโพนเลือกกินเองนะไผมักใส่มักหยังก็
ยายได้บ้าน บักเดียบ่เห็นบ่วงมันพยายามบ่วงเนี่ยหันออกไป มันคือพานอยู่อั่น
อันนี้คือพุงมันครับคือโพนแต่ว่า
หนูน้อยบ่วะ
อยู่ปลาอย่างบ่กล้าชิมมันเลย
ย่างออกไป ได้สองโตหม้องแรกหม้องที่สองได้สี่โต
แต่หนูมันดีอีหลีมันดีอีหลีล่ะ
แล้วเขาได้สี่ตัวเฮียเมื่อคืนนี่
ได้อีหลีอยู่นี่
ได้
บ่ให้ใส่อยู่เรือนเนาะ
ติดมัน
หนูแม่งโคตรหลายเลยอยู่เรือนเอา สี่ตัวเฮ้ยติด
เออส่วนหลายแน่มื้อนะ
โอ
มื้อนี้ละมื้อนี้ละ
้ยดูดิ
มันใส่ยา
เก่าดักหนูเนาะเจ้าก็ได้
โอ้ ยก็ได้อยู่เนาะ
โอ้ยเงินข่อยเป็น10พู้นแหล้ววางซั่น
เข้าหมองเดียวสี่ตัวเอ้ย นี่ถ่ายอันนั้นมันน่ะแหมเขาสี่ตัวเฮ้ยเมื่อคืนนี่แหมมึงว่าหลายโพดว่ะ
เออ ขอชิมปิ้งหนูบ่ได้กินโดน
งามไหม
หากินยากอีหลีเนี่ยโอ้ถึกใจเด้อมื้อนี้
คอแข็งเลยเห็นเมื่อคืน
ส่วนมากได้กินแต่อ่อมแต่มื้อนี้สิแบบ ครับชิมเลย มันมีแก้วบอง แก้วบักกอกได้
บ่ได้เข้าไปเล่นนำพี่ซันบ่
โอ้ยเราถาตอนรับแท้เดี๋ยวครับมือเว้ย
เห็นกันแต่พู้นแหล้วบุญอิหยังเรือนไป